สนามรบในทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ศัตรูมีอุปกรณ์ป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น เกราะกันกระสุนพัฒนาไปไกลกว่าที่เคย เหล่าทหารในแนวหน้าจำเป็นต้องมีอาวุธที่สามารถทะลวงการป้องกันเหล่านี้ได้ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมากองทัพสหรัฐใช้อาวุธมาตรฐานที่หลายคนคุ้นเคย แต่เมื่อโลกเปลี่ยนไปรูปแบบการรบก็เปลี่ยนตามจากอาวุธเดิมที่เคยตอบโจทย์อาจไม่สามารถรองรับความท้าทายใหม่ได้อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้กองทัพสหรัฐจึงเริ่มโครงการพัฒนาอาวุธใหม่ที่สามารถมอบอำนาจการยิงที่เหนือกว่าแม่นยำกว่าและสามารถตอบสนองได้ทุกสภาพแวดล้อม อาวุธนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การอัปเกรดอาวุธรุ่นเก่าแต่มันคือก้าวกระโดดสำคัญของยุทธวิธีการรบ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงครามเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอาวุธใหม่ทั้งหมดในโครงการสุดทะเยอทะยานของสหรัฐที่กำลังจะเป็นอนาคตของกองกำลังภาคพื้นดิน สหรัฐอเมริกาประเทศที่มีแสนยานุภาพทางการทหารเป็นลำดับต้นๆของโลก พวกเขาพยายามพัฒนาอาวุธประจำกายของเหล่าทหารราบให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ จาก เอ็ม วัน Garand ในยุคสงครามโลกมาสู่ เอ็ม สิบสี่ ที่เข้าประจำการในช่วงสงครามเย็นและในที่สุด เอ็ม สิบหก ก็กลายเป็นอาวุธหลักของกองทัพสหรัฐก่อนจะถูกพัฒนามาเป็นปืนเล็กสั้น เอ็ม สี่ ที่ทหารสหรัฐใช้ในสมรภูมิยุคปัจจุบัน ปืนเล็กสั้น เอ็ม สี่ และปืนกลเบา เอ็ม สองสี่เก้า เอส เอ ดับเบิลยู คืออาวุธหลักที่ทหารราบสหรัฐใช้มาเป็นเวลายาวนานหลายทศวรรษแม้ว่าจะเป็นอาวุธที่วางใจได้และได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแต่มันก็มีข้อจำกัดที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีอุปกรณ์ป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น หนึ่งในปัญหาหลักของ เอ็ม สี่ และ เอ็ม สองสี่เก้า คือกระสุนมาตรฐานขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต้แม้ว่ามันจะมีอัตราการยิงที่เร็วน้ำหนักเบาทำให้ทหารสามารถนำกระสุนไปได้จำนวนมากแต่พวกเขากลับพบข้อจำกัดสำคัญในเรื่องของอำนาจการทะลุทะลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องต่อสู้กับศัตรูที่สวมเกราะกันกระสุนระดับสูง ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลายกองทัพทั่วโลกเริ่มพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถท้าทายอำนาจของสหรัฐได้หนึ่งในนั้นคือรัสเซียที่เปิดตัวโครงการรัตนิกซึ่งเป็นระบบอุปกรณ์ของทหารราบที่รวมเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทหารรัสเซียรวมถึงการใช้ชุดเกราะที่สามารถป้องกันกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก ได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันกองทัพจีนก็เร่งพัฒนาอาวุธยุคใหม่โดยเฉพาะชุดเกราะกันกระสุนและระบบสนับสนุนการรบที่ทันสมัยทำให้เกิดคำถามขึ้นในหมู่ผู้บัญชาการของกองทัพสหรัฐว่าปืน เอ็ม สี่ และ เอ็ม สองสี่เก้า ยังคงมีความสามารถเพียงพอในยุคนี้หรือไม่ กองทัพสหรัฐมีการพิจารณาแนวทางการแก้ไขหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง เอ็ม สี่ ด้วยรางจับอุปกรณ์แบบใหม่ เพิ่มความแม่นยำ หรือแม้แต่การพัฒนาโครงการอาวุธใหม่ๆ เช่น Objective Individual Combat Weapon Program โครงการพัฒนาอาวุธไฮเทคที่สามารถยิงกระสุนปืนกลและระเบิดขนาดเล็ก แต่มันก็มีน้ำหนักมากเกินไป และซับซ้อนเกินกว่าจะนำมาใช้งานจริงได้ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ Special Purpose Individual Weapons อาวุธที่ออกแบบให้ใช้กระสุนแรงดันสูงพิเศษ แต่กลับมีปัญหาในเรื่องความน่าเชื่อถือ และต้นทุนที่สูงเกินไป ส่วนอีกอันคือ Advanced Combat Rifle Program โครงการที่พยายามพัฒนาอาวุธที่แม่นยำขึ้น และมีอัตราการยิงที่สูงกว่า เอ็ม สิบหก แต่มันกลับไม่ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับงบประมาณที่ลงทุนไป โครงการเหล่านี้จึงถูกยกเลิก ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด สภาคองเกรสแห่งสหรัฐได้ออกคำสั่งให้กองทัพบกสหรัฐทำการประเมินถึงความจำเป็นในการอัปเกรดอาวุธปืนเล็กยาว เอ็ม สี่ ที่ใช้เป็นอาวุธหลักของทหารราบในขณะนั้น หนึ่งในแนวทางที่ถูกเสนอ คือการติดตั้งระบบรางเสริม Sub-Mod Free Floating Rail แบบเดียวกับที่กองกำลังพิเศษโซคอมใช้ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพของปืน หลังจากการทดสอบและวิเคราะห์เป็นเวลาหลายเดือน ผลลัพธ์ที่ได้ชี้ให้เห็นว่า เอ็ม สี่ ยังคงเป็นอาวุธที่ได้รับความนิยมจากทหารแนวหน้า เพราะมันมีน้ำหนักเบา คล่องตัว และสามารถทำงานได้ดีภายใต้สภาวะกดดัน อย่างไรก็ตามปืนรุ่นนี้ยังมีข้อบกพร่องที่ต้องได้รับการแก้ไข โดยเฉพาะปัญหาในด้านการป้อนกระสุน ซึ่งสามารถลดลงได้ด้วยการเปลี่ยนชนิดของกระสุนและแมกกาซีน แต่ถึงแม้จะมีการปรับปรุงในหลายด้าน เอ็ม สี่ ก็ยังคงมีข้อจำกัดที่สำคัญ นั่นคือพลังทำลายต่ำ เมื่อเทียบกับเกราะกันกระสุนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะไกล ที่พลังการเจาะเกราะลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากผลการศึกษานี้ กองทัพสหรัฐได้ตัดสินใจเปิดตัวโครงการ Next Generation Squad Weapon หรือ ngsw อย่างเป็นทางการ โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาอาวุธปืนเล็กยาว และปืนกลเบารุ่นใหม่ ใช้กระสุนที่มีพลังทำลายสูงขึ้น ต้องสามารถเจาะเกราะกันกระสุนรุ่นใหม่ได้ ลดน้ำหนักของอาวุธ เพิ่มความแม่นยำ และรวมเทคโนโลยีการควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยเข้าไปด้วย เมื่อโครงการ ngsw เปิดตัวขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด บริษัทผู้ผลิตอาวุธชั้นนำทั่วโลกต่างเร่งพัฒนาและเสนออาวุธที่ดีที่สุดเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันครั้งสำคัญนี้ ทางกองทัพสหรัฐได้กำหนดเงื่อนไขที่ค่อนข้างเข้มงวดสำหรับการพัฒนาอาวุธใหม่ โดยมีข้อกำหนดที่สำคัญได้แก่อาวุธปืนเล็กยาวใหม่ต้องใช้กระสุนใหม่ขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร มีความแม่นยำสูง สามารถเจาะเกราะกันกระสุนระดับสูงได้ และต้องรองรับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ ในส่วนของปืนกลเบา มันจะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน ห้าจุดสี่ กิโลกรัม รวมติดตั้งอุปกรณ์เสริม มีความสามารถในการยิงเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร รองรับการยิงที่แม่นยำในระยะไกล และสามารถกดดันศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในระยะเริ่มต้นมีทั้งหมด เจ็ด บริษัทที่เสนออาวุธต้นแบบเข้าสู่โครงการ โดยแบ่งออกเป็น ห้า บริษัทที่พัฒนาอาวุธ และ สอง บริษัทที่พัฒนาระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ โดยบริษัทที่ผ่านการคัดเลือกเข้ารอบสุดท้าย ได้แก่ บริษัท SIG Sauer ผู้นำเสนอปืน mcx spear และปืนกลเบา sig MG หกจุดแปด ที่ใช้กระสุนขนาด หกจุดแปด คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร sig Fury อีกหนึ่งบริษัทที่ได้รับความสนใจอย่างมาก คือ Lone Star Future Weapon และ Beretta ยู เอส เอ ที่ร่วมมือการพัฒนาอาวุธต้นแบบ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ และ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด เอ อาร์ ซึ่งมาพร้อมกับดีไซน์ bullpup ที่แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ เป็นปืนเล็กยาวต้นแบบที่ออกแบบมาเพื่อเป็นคู่แข่งของ mcx Spear มันเป็นหนึ่งในปืนเพียงไม่กี่กระบอกที่ใช้การออกแบบ bullpup ซึ่งหมายความว่ากลไกการป้อนกระสุนและนกสับถูกย้ายไปอยู่ด้านหลังด้ามจับทำให้ปืนมีลำกล้องที่ยาวขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มความยาวโดยรวมของตัวปืน การออกแบบ bullpup จึงเป็นการออกแบบที่ได้รับความนิยมในบางประเทศ เช่นอังกฤษที่ใช้ เอส เอ แปดสิบ ออสเตรเลียที่ใช้ เอฟ เก้าสิบ และฝรั่งเศสที่ใช้ FAMAS จุดเด่นสำคัญของ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ คือการใช้กระสุน จุดสองเจ็ดเจ็ด ที วี ซี เอ็ม ย่อมาจาก Two Velocity Composite Munition ซึ่งเป็นกระสุนแบบปลอกโพลิเมอร์ ซึ่งแตกต่างจากกระสุนปลอกโลหะทั่วไป ข้อดีของปลอกโพลิเมอร์ คือน้ำหนักเบากว่า ทนทานต่อความร้อน และลดการสึกหรอของอาวุธ อีกทั้งกระสุนนี้ยังให้แรงดันภายในสูงขึ้น ทำให้สามารถยิงได้ในระยะไกล โดยยังคงความแม่นยำ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ ใช้ระบบ Short Stroke Gas Piston แต่มีการออกแบบให้สามารถควบคุมแรงถีบกลับได้ดีขึ้น แม้ว่าปืน bullpup มักจะมีปัญหาด้าน balance น้ำหนัก แต่ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ ถูกออกแบบให้มีศูนย์ถ่วงที่เหมาะสม เช่นเดียวกับ อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ ปืนกลเบา อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด เอ อาร์ ถูกออกแบบโดยใช้หลักการเดียวกัน มันเป็นปืนกลที่ถูกพัฒนาเพื่อแทนที่ เอ็ม สองสี่เก้า แต่ใช้ดีไซน์ bullpup และกระสุนเช่นเดียวกับปืนเล็กยาว แต่ใช้ระบบป้อนกระสุนแบบสายกระสุน เพื่อให้สามารถยิงได้ต่อเนื่อง และด้วยข้อดีของปลอกกระสุนโพลิเมอร์ คือสามารถลดน้ำหนักของกระสุนจำนวนมาก ซึ่งช่วยให้ทหารสามารถพกพากระสุนได้มากขึ้น ในส่วนของอีกบริษัทคู่แข่ง อย่าง Textron System ที่เสนอปืนเล็กยาว ซี ที System และปืนกลเบา แอล เอส เอ ที ซึ่งทั้งสองรุ่นใช้กระสุน telescope หกจุดแปด มิลลิเมตร ที่มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกระสุนทั่วๆไป แอล เอส เอ ที ย่อมาจาก Lightweight Small Arm Technology มันเป็นหนึ่งในปืนที่ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด มันถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบากว่า เอ็ม สองสี่เก้า กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระสุน telescope ของ แอล เอส เอ ที มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยใช้ปลอกโพลิเมอร์ทรงกระบอกที่หุ้มหัวกระสุนทั้งหมด ลดน้ำหนักได้มากกว่าปลอกกระสุนโลหะทั่วไป ทำให้ปืนกลเบามีภาระน้อยที่สุด สำหรับระบบควบคุมการยิง บริษัทที่เข้าร่วมแข่งขัน ได้แก่ Vortex Optics ผู้นำเสนอระบบเล็งเป้าอัจฉริยะ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด อีกบริษัทคือ แอล ที Harris Technology ผู้เสนอระบบควบคุมการยิงที่ใช้เทคโนโลยีการเล็งด้วยเลเซอร์ และการคำนวณวิถีกระสุน ในช่วง ยี่สิบเจ็ด เดือนของการทดสอบและการคัดเลือก บริษัทต่างๆ ต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบความแม่นยำ การทดสอบความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดโหด การทดสอบการใช้งานในสถานการณ์การรบจริง และการทดสอบระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ หลังจากการทดสอบที่เข้มงวด และการแข่งขันที่ดุเดือด ในเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง กองทัพสหรัฐได้ประกาศผลผู้ชนะของโครงการ ngsw โดย SIG Sauer ได้รับเลือกให้เป็นผู้พัฒนาอาวุธประจำกายรุ่นใหม่ของกองทัพสหรัฐ SIG Sauer กลายเป็นผู้ชนะโครงการนี้ เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าความสมดุลคือหัวใจของอาวุธยุคใหม่ ขณะที่คู่แข่งอย่าง Lone Star และ Beretta ยู เอส เอ ที่ใช้ดีไซน์ bullpup มีข้อเสียที่สำคัญ นั่นคือทหารอเมริกันไม่คุ้นเคยการใช้ดีไซน์ bullpup ซึ่งหากจะนำเข้าประจำการต้องมีการฝึกทหารใหม่ รวมถึงปัญหาด้านการเปลี่ยนแมกกาซีนที่ยากขึ้น เมื่อเทียบกับปืนดั้งเดิมที่พวกเขาใช้กัน นอกจากนี้กระสุนจุดสองเจ็ดเจ็ด ที วี ซี เอ็ม แบบปลอกโพลิเมอร์ที่ใช้ใน อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด แม้ว่ามันจะช่วยลดน้ำหนักลงได้มาก แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอว่ามันจะสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของสนามรบได้จริงหรือไม่ ในส่วนของ Textron System ที่เสนอปืนต้นแบบ ซี ที System และ แอล เอส เอ ที ที่ใช้กระสุน telescope หกจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งเป็นแนวคิดที่ล้ำหน้ามากที่สุดในโครงการนี้ ข้อดีคือมันเบากว่าแบบโลหะทั่วไปมาก แต่ปัญหาของเทคโนโลยีนี้คือมันยังใหม่เกินไป และต้องใช้กระบวนการผลิตกระสุนที่แตกต่างจากมาตรฐานเดิมของกองทัพ ซึ่งนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนมาใช้กระสุน telescope อาจจะต้องมีการลงทุนมหาศาลในสายการผลิต นอกจากนี้กลไกภายในของปืน Textron ยังซับซ้อนกว่าปืนแบบดั้งเดิมมาก และยังไม่มีข้อมูลเพียงพอว่ามันจะสามารถทำงานได้ดีในระยะยาวหรือไม่ ในขณะที่คู่แข่งนำเสนอเทคโนโลยีที่อาจจะล้ำหน้าเกินไป จนต้องปรับโครงสร้างและวิธีการใช้งานใหม่ SIG Sauer กลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป พวกเขานำเสนอ XM7 และ XM สองห้าศูนย์ ซึ่งเป็นการพัฒนาโดยอิงมาจากพื้นฐานที่ทหารคุ้นเคยกันอยู่แล้ว มาเริ่มกันที่ XM7 หรือ mcx spear ปืนเล็กยาวที่ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ M สี่ ซึ่งเป็นอาวุธมาตรฐานของกองทัพสหรัฐมานานหลายทศวรรษ XM7 ไม่ใช่แค่การปรับปรุงจาก M สี่ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่เกิดมาจากการพิจารณาอย่างรอบคอบถึงข้อจำกัดของอาวุธปัจจุบัน และการพัฒนาอาวุธของคู่แข่งในระดับโลก XM7 มันถูกออกแบบให้เป็นปืนเล็กยาวที่ใช้กระสุนขนาด หกจุดแปด คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร Sig Fury ซึ่งถือเป็นกระสุนที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงกว่ากระสุนมาตรฐานของทหารราบสหรัฐอย่าง ห้าจุดห้าหก นาโต กระสุน หกจุดแปด คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร Sig Fury มีการออกแบบที่แตกต่างจากกระสุนทั่วไป โดยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือปลอกกระสุนแบบไฮบริดซึ่งใช้วัสดุทองเหลืองผสมเหล็กกล้า เพื่อรองรับแรงดันสูงถึง แปดหมื่น ปาสคาล ซึ่งเป็นค่าที่สูงกว่าทั้งกระสุน ห้าจุดห้าหก และ เจ็ดจุดหกสอง อย่างมีนัยสำคัญ ผลลัพธ์ที่ได้คือความเร็วต้นของกระสุนที่สูงขึ้น ส่งผลให้พลังงานของกระสุนยังคงอยู่ แม้ในระยะไกล และช่วยเพิ่มความสามารถในการเจาะเกราะได้ดียิ่งขึ้น ในแง่ของน้ำหนักหัวกระสุน กระสุน Sig Fury มีตัวเลือกหลายแบบตามลักษณะของภารกิจ โดยหัวกระสุนมาตรฐานมีน้ำหนักอยู่ตั้งแต่ แปดจุดเจ็ด กรัม ไปจนถึง เก้าจุดเจ็ด กรัม ซึ่งหนักกว่ากระสุน ห้าจุดห้าหก ที่มีน้ำหนักเฉลี่ยเพียง สามจุดหก ถึง ห้า กรัม โดยกระสุนที่หนักขึ้นทำให้เกิดโมเมนตัมและพลังงานกระสุนที่มากขึ้น ส่งผลให้กระสุนสามารถทะลุเป้าหมายที่มีเกราะป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งปัจจัยคือปริมาณดินขับของกระสุนขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังทำลาย ปริมาณดินขับโดยเฉลี่ยของกระสุน Sig Fury อยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า กรัม ซึ่งมากกว่ากระสุน ห้าจุดห้าหก อย่างเห็นได้ชัด การที่กระสุนมีดินขับมากขึ้น และมีแรงดันในปลอกกระสุนสูงขึ้นทำให้สามารถเร่งความเร็วของกระสุนให้มีความเร็วต้นสูงกว่า เก้าร้อยสิบ เมตรต่อวินาที และยังสามารถรักษาพลังงานไว้ได้ดีในระยะไกลกว่า หนึ่งพัน เมตร โดยกระสุน หกจุดแปด มิลลิเมตร มีพลังงานอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน จูล ในขณะที่ ห้าจุดห้าหก มีพลังงานเพียงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย จูล ซึ่งด้วยพลังงานที่สูงขึ้นทำให้มันสามารถเจาะทะลุเกราะป้องกันกระสุนระดับ สี่ ได้แม้ในระยะ หกร้อย เมตรขึ้นไป ซึ่งเป็นสิ่งที่กระสุน ห้าจุดห้าหก ไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ XM7 คือระบบปฏิบัติการ Short Stroke Gas Piston ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยลดแรงถอยกลับทำให้สามารถยิงได้แม่นยำขึ้น และควบคุมได้ง่ายกว่าปืนที่ใช้ระบบแก๊สพุ่งไปหน้าลูกเลื่อนแบบเดิมของ M สี่ นอกจากนี้ XM7 ยังมาพร้อมกับราง M-LOK แบบ Free Floating ที่ช่วยให้สามารถติดอุปกรณ์เสริมต่างๆได้โดยตรง เช่นกล้องเล็ง และอุปกรณ์ช่วยยิง การออกแบบ XM7 ยังคำนึงถึงการใช้งานในสนามรบที่หลากหลาย ด้วยลำกล้องขนาด สิบสาม นิ้ว ที่สมดุลระหว่างความคล่องตัว และระยะยิงที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการใช้แมกกาซีนแบบ เอส อาร์ ยี่สิบห้า แบบถอดเปลี่ยนได้ สามารถบรรจุกระสุนได้ ยี่สิบ นัด ต่อหนึ่งแมกกาซีน และยังมีตัวเลือกแมกกาซีนขนาด ยี่สิบห้า นัด หนึ่งในข้อเปรียบเทียบที่สำคัญระหว่าง XM7 และ M สี่ คือน้ำหนักและภาระของทหารในสนามรบ XM7 มีน้ำหนัก สามจุดแปด กิโลกรัม โดยไม่รวมอุปกรณ์เสริม และเพิ่มเป็น สี่จุดหกสี่ กิโลกรัม ซึ่งหนักกว่า M สี่ ที่มีน้ำหนักเพียง สองจุดแปดแปด กิโลกรัม ยิ่งไปกว่านั้น XM7 ยังใช้กระสุนที่ใหญ่ขึ้น ทำให้สามารถพกพากระสุนได้น้อยลงในภารกิจเดียวกัน ซึ่งหากเปรียบเทียบกันแล้ว ทหารที่ใช้ M สี่ สามารถพกกระสุน ห้าจุดห้าหก ได้ถึง สองร้อยสิบ นัด หรือ เจ็ด แมกกาซีน ในขณะที่ XM7 สามารถพกกระสุน หกจุดแปด มิลลิเมตร ได้เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ นัด ซึ่งหมายความว่าแม้ XM7 จะมีพลังทำลายที่สูงกว่า M สี่ แต่ทหารก็ต้องบริหารกระสุนอย่างรอบคอบมากขึ้น อย่างไรก็ตาม XM7 ได้รับการออกแบบให้รองรับอุปกรณ์เสริมได้มากขึ้น โดยเฉพาะระบบเล็งอัจฉริยะ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด Fire Control Optic ที่ช่วยให้คำนวณวิถีกระสุนแบบอัตโนมัติได้ ทำให้ทหารสามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น แม้ในระยะไกล ในปี สองพันยี่สิบสอง กองทัพสหรัฐได้เซ็นสัญญา สิบ ปีกับ SIG Sauer เพื่อผลิต XM7 ได้รับการทดลองใช้งานโดยกองกำลังพิเศษ เช่นหน่วยกองพันเรนเจอร์ที่ เจ็ดสิบห้า และกองพลแอร์บอร์นที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และมีกำหนดการทดสอบในหน่วยรบภาคสนามภายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้กองทัพสหรัฐยังไม่ได้มีการแทนที่ M สี่ อย่างเป็นทางการ มาต่อกันที่ XM สองห้าศูนย์ อีกหนึ่งปืนของ SIG Sauer ปืนกลเบานี้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ เอ็ม สองสี่เก้า เอส เอ ดับเบิลยู ย่อมาจาก Squad Automatic Weapon ซึ่งเป็นอาวุธประจำหน่วยรบมาเป็นเวลายาวนานหลายทศวรรษ แม้ว่า เอ็ม สองสี่เก้า จะเป็นอาวุธที่รับการยอมรับในสนามรบ แต่ก็มีข้อจำกัดที่สำคัญในเรื่องของน้ำหนัก อัตราการยิง และพลังทำลายที่ไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่ได้เต็มที่ดังนั้น XM สองห้าศูนย์ จึงถูกพัฒนาขึ้นให้มีน้ำหนักที่เบากว่า แต่ทรงพลังและแม่นยำยิ่งขึ้น เหมือนกับ XM7 XM สองห้าศูนย์ เป็นปืนกลที่ใช้กระสุน หกจุดแปดคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร sig Fury จุดเด่นที่สำคัญของปืนกลเบานี้คือน้ำหนักที่ลดลงอย่างมาก โดย XM สองห้าศูนย์ มีน้ำหนักเพียง ห้าจุดเก้า กิโลกรัม พร้อมขาตั้ง และ หกจุดหก กิโลกรัม เมื่อใช้ที่เก็บเสียง ซึ่งเบากว่า เอ็ม สองสี่เก้า ที่หนักถึง แปดจุดเจ็ด กิโลกรัม นอกจากนี้ XM สองห้าศูนย์ ยังมีความยาวรวม หนึ่งพันหกสิบสาม มิลลิเมตร และใช้ลำกล้องขนาด สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ที่ให้ความสมดุลระหว่างพลังทำลายและความคล่องตัว ใช้ระบบยิงแบบเดียวกับ XM7 ซึ่งช่วยลดแรงสะท้อนถอยหลัง ทำให้สามารถควบคุมการยิงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ XM สองห้าศูนย์ ยังรองรับ XM หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งเป็นระบบเล็งยิงอัจฉริยะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแม่นยำของ XM สองห้าศูนย์ อย่างมาก ทำให้ปืนกลเบารุ่นนี้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในระยะใกล้และไกล อีกหนึ่งข้อแตกต่างที่สำคัญของ XM สองห้าศูนย์ คือระบบป้อนกระสุนแบบสายพานกึ่งแข็ง ที่สามารถเลือกใช้งานได้หลายขนาด ตั้งแต่ สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย และ สองร้อย นัด ตามความต้องการของภารกิจ แม้ว่า XM สองห้าศูนย์ มีจำนวนกระสุนต่อโหลดที่น้อยกว่า เอ็ม สองสี่เก้า แต่ด้วยพลังทำลายที่สูงกว่า จึงทำให้ทหารสามารถจัดการกับเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ข้อเสียที่ถูกพูดถึงของ XM สองห้าศูนย์ คือมันเป็นปืนกลเบาที่ไม่มีระบบเปลี่ยนลำกล้องเหมือนกับ เอ็ม สองสี่เก้า ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาในกรณีที่ปืนมีความร้อนสูงจากการยิงต่อเนื่อง แม้ว่ามันได้รับการออกแบบมาให้ทนทานต่อความร้อนที่มากขึ้น แต่อาจทำให้ต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการใช้งาน XM250 ได้รับการส่งมอบให้กับหน่วยรบแรกในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเริ่มที่กองพันที่หนึ่ง กองทหารราบที่ ห้าศูนย์หก ของกองพล หนึ่งศูนย์หนึ่ง Airborne เช่นเดียวกับ XM7 กองทัพสหรัฐมีแผนจัดซื้อ หนึ่งหมื่นสามพัน กระบอกเพื่อแจกจ่ายให้กับหน่วยรบในแนวหน้า ซึ่งรวมถึงทหารราบ หน่วยลาดตระเวน และหน่วยรบพิเศษ XM7 และ XM250 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดอาวุธเดิม แต่เป็นก้าวใหม่ของอาวุธประจำกายของสหรัฐที่ถูกออกแบบมาเพื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในอนาคต แม้ว่ามันจะมาพร้อมพลังทำลายที่เหนือกว่า แต่ก็มีข้อเสียเรื่องน้ำหนัก และกระสุนที่ต้องแบกไปในสนามรบมากขึ้น คำถามคืออาวุธใหม่ชุดนี้จะกลายเป็นมาตรฐานที่เปลี่ยนโฉมสงครามได้หรือไม่ และถ้าสงครามครั้งใหม่ปะทุขึ้น อาวุธเหล่านี้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองในสนามรบได้หรือไม่ นี่คือก้าวใหม่ของอาวุธประจำกายแห่งอนาคต หรือเป็นเพียงแค่อาวุธที่อยู่แค่ในช่วงทดลอง คงต้องให้ผู้ใช้ในสนามรบเป็นผู้ตัดสิน ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อไปของเรา และถ้าหากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากมีเรื่องไหนที่คุณอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้วอร์โซนก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ